สวัสดีครับ ผมช่อง Old Man Can Do นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ของลุงไปไปไป
อะไร
สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงนะครับ Old Man Can Do นะครับลุงโทนมาแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ปั๊มปตท เทพรักษ์นะฮะตัดใหม่ที่ทางไปสะพานใหม่นะ วันนี้ลุงก็มาเจอกับ กลุ่มสเก็ตกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่พักอาศัยอยู่แถวนี้นะฮะ เหนื่อย ชื่อกลุ่มว่าท่าแร้ง skater ฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเขา เล่นอะไรกันยังไงมั่งตามลุงมาเลยครับ
พ่อแม่
เอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ย
บอกว่าอะไร
คุยดิ เป็นไงครับเจอกับ แก๊ง skater ของลุงท่าแร้ง skater นี่ไอตัวเล็กนี่ก็อยู่นะ แล้วก็ฝากไง ฝากช่องลุงไง
ฝากอะไร
ช่องลุงไง
อ๋ออย่าลืมไปกดติดตามช่อง Old Man Can Do ด้วยนะครับ
ช่องของใครครับ
คุณโทนครับ
ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับแล้วยังไงก็ ฝากช่องนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคน ไปแล้วเจอกันช่อง
Old Man Can Do
เฮ้